เที่ยงมื้อนี้
เนี่ย
หนึ่งข้าวเหนียว
เท่านี้เลยนะพี่อาม
สุรินทร์ เบ้ยเดี๋ยวกัน
รูรูเท่านี้เลย
ย่างเนียงงัว
ฮะ
อือหือร้อนแรง
ตำรวจดักอยู่ข้างหลัง
เออทำแจว
นั่ง
นี่คำนึงนะ
แห้งสู่เขาบ่ได้ดอก
อืม
ไม่มันคิดว่า
ครับคือเก่า
มันมัน
ดูการหั่นของ
โอ้ยเรียบ
เขยลายโสธร
เคยจะโซติ
เขยยโส
ต้องเขากินแต่เนื้อกันนี่
กินได้เนื้อปะ
ครับ
ยโสก็ได้
กินเนื้อ
เนื้อหมา
ถ้ามีงานเนี่ยเขาลมหัวคือขาหมูขาม้านี่
อ๋อ
ลมเป็นวาลินเลย
กินหมาอยู่ทางนู้นก็ได้
บัว
ลูกเขยพาไปกินมาแม่นะ
เมืองไอ้แหยมแม่นบ่จะโซนี่
เดี๋ยวท่อน
อืม
ไปเอ้ยหันด้วยอืมอืมไปอ่ะอ่ากินก่อนอดใจบ่ไหวไขมันย่านมือได้เฮ้ยเอออดใจบ่ไหวเอออืมอืมติดแก้วคือเก่า แล้วบอกเอาบ่ไม่เป็นทำไมหม้อ
น้อยไปพี่ไปแสน
งั้นเหรอเดี๋ยวว่า
เอาสิเปลี่ยนใหม่
ห้านู่นน่ะ
อ้วนท่านหอนแหงนะถ่านไหมอ่ะ
เพราะควายมันสวยพี่
เอาเอาสิได้กินอยู่พวกมือเนี่ย เออ เอาโอ้ร้อนแรงดีวะ
หัว
อุญูอัญญาคือเก่าเนาะ
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
ทานไม่อยู่ใช่
ไอตัวล่าสุดเนี่ยตลอดมันอย่างหน่อย
ใกล้สุกยัง
อย่างเหมาะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาได้การแล้วยังเป็นเม็ดอยู่เลยเนี่ย
ครับอีกนิดนึง
เม็ดตากบอยู่เลยเนี่ย
นะ
เออเอาหันโอ้ยของม้วนกินไล่คนเนาะ นี่มันต้องกินแบบนี้เอ้ยข้าวเหนียวติ๊บนี่บางไงเออ
ที่นั่นน่ะ
บีบน้ำมะนาวใส่ข้างในเออ
เฮ้ย
อันนี้
พอตามดิ
ก้อยเหนือบ่เนี่ย ต้มแซ่บ
บ้าโทรตามนัดหน่อย
ยังอันนี้ โอ้ เมนูหลายกา
คนเข้าไปห่อนนะ
อืมเอ้ยเมนูยังไงนะฮ่า
ผมได้กลเข้า
โอ้ อันนี้ทอด
พ่อพี่
รามทอดมาจากไหนฮะซื้อตลาด
ซื้อข้างนอกครับ
โอเค เฮ้ยข้าวมันยังเป็นเม็ดตาตุกกู้อยู่ว่ะ เออ ยังเป็นตาเขียดอยู่นะ
มา
ว้ายสูตรปกโอบ่ได้แล้ว โอ้เอ้ย สูตรมึงตกตกตก
เคยเคยได้ก็
เคยยาโสสอบบ่ผ่าน เข้าตาเป็นกล่ำเลยเนี่ย
เอาอะไรดีกัน
ได้แล้ว
พี่กินข้าวครับ
มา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 เอาถึงเวลาแล้วมา
ได้อยู่พี่
ได้ป่ะ
พอได้กิน
อ๋อโธ
ได้
่
เอางานรีบเนาะ
อืมเคยยะโส
มาเขาเจ้าก็มีเหนียว
มากับเจ้าเลย
มาไม่เอาเลยเอากินเลย
นะ
มากินกันกัน
เคยอย่าโซเนาะอยู่บ้านกินข้าว
ครับ
กินน้ำกันหลายๆคนแบบ
อืมญาติกันกินไปเนี่ยแซ่บนะอืมกินเลย
ไอ้บ้านมึงถ่ายรูปให้พี่อ้วนนะมึงนะ
อืม
รูปก็มึงยื่นอยู่
เฮ้ย มันมีแอปอยู่ตัดต่ออยู่เอวเอวเอวรูปเอสนะนะอามต้องใช้เอวเอสนะ เนี่ยไอ้อะ
ระวังโรคเบี้ยวนะ
หึบ้านมันบ่ใส่ใจให้ รายละเอียด
งานงานรีบแบบไม่ไม่ทันตัดต่อ
อืม มึงไม่ไปตั้งแต่สองสามวันก่อนนะมึงรีบ มึงไม่นอนรอ อื้อหือสูตรน้ำกู้แซ่บเอาโอ้รายการแซ่บคือเก่าอ่ะ
เอาคือเก่า